กินซุปไก่สกัดครั้งแรก ซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจากไก่พันธุ์ดีสมบูรณ์ที่คัดสรรแล้ว
ตรงไหนอะลูก
ข้างหน้านะนารุนาบุระนะข้างหน้านะ
อ๋อ อ๋อน่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่านี่ครับพี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คนมันเยอะ เสียง เดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังให้ดูว่า วันนี้มาถ่ายงานแบบมาคนเดียว กำลังรอมันเป็นการถ่าย โฆษณาไหมน่าจะโฆษณาเป็นคำเป็นสัมภาษณ์อะ ตื่นเต้นชิบหายเลย ตื่นเต้นมือสั่น เขิน ไม่รู้ถ่ายได้เยอะเปล่าไม่กล้าถ่าย เดี๋ยวจบเดี๋ยวเล่าให้ฟัง รอก่อน สิว เนี่ยสิวหัวมันชอบขึ้นวันที่ออกมาทำอะไรสักอย่างชอบจริงๆ
สวัสดีครับ ชื่อเหมืองนะครับ นายณรงค์ศักดิ์ ชาววัดหลวง ส่วนสูง ร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า ครับ
ยังไม่ได้ไป จริงๆเขานัดมามาแปดโมงครึ่งแต่มาถึงก่อน มาถึงก่อนถึงแปดโมงครึ่ง เป็นคนที่ ชอบมาก่อนแล้วก็ ไม่ชอบเลทอะ ตื่นเต้นอะ สวัสดีครับ เอ้า ผมถ่ายได้ปะ
อืมยัง
ไม่ผมถ่ายได้ปะ
อ๋อใคร
ไม่ถ่ายเป็น
ได้สิได้สิ ปกติทำอะไร
ผมเหรอ เป็นฟรีแลนซ์เกี่ยวกับ ทรี ดี เกี่ยวกับกราฟิกอะไรพวกนี้ ใช่ นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อเห็น แต่ละคนเป็นนัก
ยังไม่รู้เลยทำอะไรบ้าง
ร้านสปาชิวๆไม่มีอะไรเลย
ใครจะไปรู้ผมกินผมมาถ่ายเล่นๆเฉยๆ
โอเค ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงคอเดี๋ยวค่อยปิดอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับพี่ขอบคุณครับผม
นะคะ
เสร็จ ตลกอ่ะ
ติดติดแล้วครับ ผมสามารถถ่ายเบื้องหลังอะไรได้ใช่ปะ แต่ยังไม่ได้ลงหรอก
ถ่ายได้นะครับ
ถ่ายไม่ถ่ายอะไรมากก็ถ่ายแค่บรรยากาศแค่นั้นแหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกำลังกลับอะไรนะนาบูระสตูดิโอ มึงจะเล่าให้ฟังอะไรเดินออกปากซอย คือเหมือนเคยลงคลิปอะไรนะกินซุปไก่สกัดไม่อร่อยใช่ไหม มันไม่ใช่ไม่อร่อยหรอกเป็นซุปไก่สกัดที่เราไม่เคยกินแล้วเหมือนอ้วกพุ่งอ่ะ อยากดูคลิปไปดูคลิปใน ไอ จี หรือใน TikTok อ่ะ แล้วเขาก็เลยติดต่อมาเว้ยงงว่า <laughs> ให้มาถ่ายเป็นแบบเป็นคลิปสัมภาษณ์ ตื่นเต้นมากจริงนะตื่นเต้นมาก แต่ไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังอะไรนะก็คือเป็นกองแบบ เป็นกองเป็นกองถ่ายกองถ่ายปกติเลย ก็แล้วครับ เป็นกองถ่ายปกตินี่แหละ นั่นแหละก็เลยได้งานแบบงงๆ เสร็จแล้วเนี่ยมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งนี่เที่ยงมั้ง ไวคนที่สอง เสร็จแล้วเก่งมากเลย KHUN MUANG เดี๋ยวอย่าลืมไปดูนะเดี๋ยวมึง ลงน่าจะลงหลังจากคลิปเขาลงนั่นแหละคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นมากๆเพราะไม่ได้ถ่ายอะไรเกรงใจเขาคนเยอะแต่รู้ความรู้สึกตอนนี้ก็คือดีใจที่ได้งาน ตื่นเต้นด้วย กำลังกลับแล้ว กลับบ้านเฮา พี่ช่างแต่งหน้าบอกว่า ทำเวลาไวเกิน <laughs> มันก็เป็นแบบอารมณ์แบบถามสัมภาษณ์ว่าเรารู้จักซุปไก่สกัดได้ยังไงเรากินทำไมถึงกิน ซึ่งเป็นปกติคนปกติเหมือนไม่ได้กินอยู่แล้วไงแต่อันนี้มันเป็นรสชานม เหมือนเป็นชานมเลยแต่ถ้าไปดูในคลิปคงแบบเหมือนแบบ โกหก เวอร์เขาจะเขาให้มาถ่ายก็เลยแบบอวยเขาไม่จริงมันคือรสชานมเลยจะมีสี่ขวด เขาให้ชิมขวดแรกแล้วก็ชิมต่อขวดที่สองแล้วก็สามแล้วอีกขวดก็คือเป็นขวดแบบเปิดใหม่เลย คือทุกรสทุกขวดเหมือนกันหมดเลยจนพี่เขาบอกว่า คุณคือนักชิมยอดเยี่ยม ก็ส่วนตัวคือมันมันคือรสชาติเดียวกันหมดเลยมันคือชานมไข่มุกอะที่เมืองมากินมันเป็นกลิ่นชานมไต้หวัน tagline เขาพูดว่าสกอตสมาร์ทอะไรวะสกอตสมาร์ท แป๊บหนึ่งเสียงรถ สกอตสมาร์ทซุปไก่สกัดกลิ่นชานมไต้หวัน ก็คือชานมอะสมมติว่าใส่เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ใส่ไข่มุกก็คือชานมเลย ลองไปซื้อกินน่าจะขายในเซเว่นมั้ง อันนี้มึงทำเองนะเขาไม่ได้บอกให้มึงทำนะคลิปนะเป็นคลิปสั้นๆแบบสั้นมากๆกำลังรอแก๊ปมาแล้ว อีกห้านาทีไหวปะ ดีใจอะทุกคนมึงได้งานแล้วอะ แต่มันไม่ใช่งานท่องเที่ยวไม่ใช่งานคลิปท่องเที่ยวนะที่มึงทำนะเป็นงานเมืองถ่ายคลิป กินชานมไม่กินชานม กินซุปไก่ไม่อร่อยแล้วเขาก็เลย ติดต่อมาให้มามากินรสชาติใหม่ของเขา <sighs> หน้ามืดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะดอนเมืองมั้งใกล้มากความรู้สึกตอนนี้ก็คือโล่งรู้สึกว่าเออตัวเองก็ทำได้เพราะอยู่หน้ากล้องแต่หน้าหน้าตาน่าจะตลกอะถ้าดูในวิดีโอนะเป็นคลิปสัมภาษณ์เหมือนน่าจะตาหน้าตาตลก เพราะไม่รู้จะทำหน้ายังไงทำฟันยังไงทำปากยังไงฟันเหลืองหรือเปล่าก็ไม่รู้ในคลิป <sighs> ฮ่า โอ้ยังไม่หายตื่นเต้นเลยอะมือไม้สั่นไปหมดเขาก็พยายามให้เรารีแลกซ์ คนมันตื่นเต้นนะเนาะ เขาก็ถามว่า แล้วเวลาถ่ายตัวเองไม่ตื่นเต้นหรอไม่เขินกล้องหรอไม่ชินหรอ คือปกติเราก็ยืนพูดคนเดียวแบบตอนเนี้ยเหมือนก็ยืนพูดคนเดียวใช่ไหมมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไงทำไมหน้ามันมืดตลอดเวลา มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นไง ไม่ถึงสักทีอะ อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปคลองหกเหรอ
ใช่ครับผม มารับเงินในวันที่วันนี้วันที่อะไรสามสิบมั้งตึกสุพรีมอะไรก็ไม่รู้ นี่สกอชสกอชสกอช ถ่ายได้ไหม เร็วได้เงินแล้วขอบคุณสกอต ซุปไก่สกอต ไปแล้วไปแล้วนะ
หนูเห็นสก๊อต
ไม่ชอบกลิ่นเหมือนกลิ่นซีอิ๊วเลยอะ
คาวค่ะ
เขาเคลมว่ามัน fresh มัน fresh ถ้ากินไม่ได้กินได้ได้ถ้ากินให้พูดชื่อกินเลยว่ารู้เลย ใส่ไข่มุกใส่น้ำแข็งก็ชานมไข่มุกสกัด